สมเด็จฮุนเซนแห่งกัมพูชาทำให้คนไทยตั้งแต่เช้านั่งรอข่าวที่ท่านจะแถลงอย่างใจจดใจจ่อรู้ไหมครับทำไม แต่ก่อนอื่นขอบอกเลยว่าไม่ว่าท่านจะแถลงอะไร คนไทยจะใช้เหตุและผล อย่างกรณีคลิปที่ถูกปล่อยออกมาคลิป Uncle ที่ว่าสำหรับผมคิดว่าแม้มันจะมีถ้อยคำต่างๆที่บั่นทอนความเชื่อมั่นของคนไทยจิตใจผมเองก็ถูกบั่นทอนเช่นกันแต่มันก็มีเหตุและผลในตัวมันอยู่ดีผมเห็นนักการเมืองเวลาไปนั่งดื่มไวน์กันก็คุยกันอย่างสนิทสนมแต่ต่อหน้าสื่อมวลชนก็คุยกันอีกแบบหนึ่งก็คงไม่ต่างอะไรกับที่นายกรัฐมนตรีของเราในวัย 38 ปีที่จะต้องคุยกับผู้ใหญ่ที่มีความสนิทสนมแบบ Family to Family ซึ่งมีวัยถึง 73 ปีด้วยความเป็นเด็กด้วยความนอบน้อมแม้คำพูดบางคำจะไม่เหมาะสมในฐานะผู้นำแม้คำพูดบางคำประโยคบางประโยคจะดูไม่เหมาะสมในฐานะผู้นำของประเทศแต่เจตนาเป็นอีกเรื่องหนึ่งคลิปที่ท่านฮุนเซนจะแฉออกมาในวันนี้และคนไทยใจจดใจจ่ออย่างมากมายทุกช่องสื่อคุยแต่เรื่องนี้แฉออกมาเลยครับไม่ต้องขู่ไม่ต้องเรียกร้องว่าสิ่งที่ท่านพูดเมื่อวานนี้ให้ไปถึงอดีตนายกรัฐมนตรีเหมือนท่านต้องการให้โทรมาคุยถ้าคุยกันรู้เรื่องก็จะไม่แฉไม่เอาครับคนไทยอึดอัดมาประมาณ20 ปีแล้วมีข่าวมากมายข่าวจริงบ้างข่าวลวงบ้างว่าบางรัฐบาลมีเป้าหมายเพื่อที่จะขายชาติมีพฤติกรรมไม่อยากปกป้องอธิปไตยของไทยนำทรัพยากรของชาติไปแบ่งประโยชน์กันคลิปเสียงที่ถูกแฉมาก่อนหน้านี้ไม่พอที่จะเป็นเหตุเป็นผลที่จะทำให้คนไทยทั้งประเทศรู้สึกว่าผู้นำรัฐบาลของเราไม่ดีเราจะใช้เหตุและผลแม้จะมีกระแสต่อต้านมากมายแต่ผมเชื่อว่าความเป็นไทยไมตรีแบบไทยคำพูดนอบน้อมแบบไทยความ juniority และ seniority มันถูกฝังอยู่ใน DNA ของคนไทยในมุมกลับกันการที่ผู้นำอีกฝ่ายหนึ่งนำคลิปที่เป็นส่วนตัวไปเผยแพร่ทั้งที่ท่านก็มีประสบการณ์มากมายว่าการทำแบบนี้จะทำให้ท่านถูกมองเป็นภาพลบในสายตาผู้นำทั่วโลกความไว้วางใจต่อท่านจะมีน้อยลงในเวทีโลกแต่ท่านก็ยังทำผมเชื่อมันมีเหตุผลและคนไทยอยากฟังท่านอย่ากักครับเพราะเราไม่ต้องการอยู่กับข่าวลือเราอึดอัดมาประมาณ20 ปีแล้วคนไทยทุกคนกำลังพร้อมฟังท่านอยู่และกำลังรอพิจารณาสิ่งที่ท่านจะแฉอย่างเป็นธรรมและคนไทยจะแยกแยะออกว่าทั้งหมดเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องส่วนรวมหรือเรื่องการขายชาติหรือเรื่องการที่ผู้นำเราไม่รักประชาชนไม่ต้องรอล่ามนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ AI หรือ Google แปลกันเองถ้ามันใช้เวลารอล่ามนานมากท่านไม่ต้องรอเลยครับเดี๋ยวเราหาวิธีแปลกันเองแล้วที่ท่านเคยให้ข่าวว่าถ้าคนไทยจริงใจและมีหลักฐานทำไมไม่ไปเวทีศาลโลกทำไมคนไทยปล่อยปละละเลยคล้ายๆกับท่านจะบอกว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นของเขมรขอโทษนะครับคนไทย รักสงบ เราเชื่อในการเจรจา เราเชื่อว่าเพื่อนบ้านเราเป็นคนดี มันถูกปลูกฝังอยู่ใน DNA ของชาวไทยทุกคน ว่าการเสียเลือดเนื้อจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบก็ไม่ขลาดประเทศไทยไม่ได้ของตระกูลใดตระกูลหนึ่ง ส่วนประเทศอื่นเป็นอย่างไร เราไม่ก้าวล่วง แต่ไม่ว่าท่านจะแฉอะไร มีเหตุมีผลหรือไม่จะเป็นเรื่องส่วนตัว หรือจะเป็นเรื่องข้อตกลงที่ไร้มนุษยธรรมไร้สำนึกของผู้นำก็ตาม ประเทศไทยจะมีทางออกเสมอ ภายใต้พระบารมี ภายใต้พระบรมโพธิสมภารภายใต้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองประเทศไทย ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร แต่หากสิ่งที่ท่านแฉมีมูล มีความจริง หลังจากมีการพิสูจน์แล้ว ขวานไทยจะทำหน้าที่ของตนเองแน่นอน And that's One Minute with Ram. See you next time.